ให้ครบ
เพราะรูมันเล็กทีนี้ถ้าเรายืนตรงเนี่ยมองยังไงก็ไม่เห็นข้อความ
อ่ะก็ก้มได้ก้มได้ก้มได้
ผมต้องพยายามก้ม
เอายัง
เอาเอานี่ จะอ่านอยู่เนี่ย
เวลาเริ่มไปดูของใครครับ
ดูของคุณแม่
เอาบอกเขาครับบอกเขาเอง
คุณแม่เปิด เปิด
เออเห็นไหมครับ เห็นไหม
ยัง
พูดได้พูดได้ พูดได้
ยังยังยัง
ยังไม่อีกโอ้โหคำมาเริ่มเพิ่มแล้วยังไม่เห็นอีก ออกเสียงสิออกเสียงสิ
ยังไม่เห็นเลยวะ
ยังไม่เห็นอีก
แหกตาดูดิ
คำมันมาเริ่มเพิ่มแล้วไม่เห็นอีก เห็นไหม
อ่ะ
อ่ะคำอื่นต้องดูคนอื่นด้วยดูคนอื่นด้วยไปที่ไหนครับ
อ่า
ไปไหนครับ
บอยบอย
บอยบอย อ่ะเปิดครับ เออเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เออ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อะไร
เห็นไหมเห็นไหม ว้า
อ่ารวมกัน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 
มึงอ่านไปแล้ว มึงอ่านไปแล้ว
อ่า
อ่านแล้วก็ถ้าไม่มั่นใจอ่านซ้ำได้
ผมอะผมกลัวผมลืมไง
ได้อ่านซ้ำได้อ่านซ้ำได้
ไม่ต้องอ่านซ้ำผ่านไปเลย
แต่มันเสียเวลาแล้วแต่
อันนี้ของบอยอะวะ
อ่า
วะอันนี้ผม
แต่มันไม่ได้เรียงนะมันไม่ได้เรียงนะ มันไม่ได้เรียงนะมารวมได้
ผมต้องจำให้ทุกคำเลยปะเนี่ย อ่านะ
มาจะสลับไปมานะครับ
ไม่ใช่
อ่าบอกเขานะว่าให้เปิดเมื่อไหร่บอกเอาเอง อ่าเอาได้ไหม ได้ไหม เออเร็ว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 
วะอะ
จำได้เปล่า
วะอะ ไอพี่แท่งชูหน่อยดิ
ชูป้ามึงใช่นู่น
ไปก็ไม่รู้นิดเดียวอ่า
ยาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ยามไม่ใช่ยามไม่ใช่ยาม
ยาน
นะ
วะอะยานยาน
สุดท้ายเร็วเร็ว เอาดูไหมดูไหม
กาด
อ่าเอารวมคำรวมคำ
ยานอวกาศ
ถูกต้อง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 ไปต่อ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 คำต่อไปคำต่อไปไปไปคำต่อไปเลยครับดูใครครับดูใครครับ
ดูเร็วๆมองไม่เห็น
บอกเขาสิบอกเขาได้บอกเขาได้
ชูสูงๆนิดนึง
เออ แล้วไม่ได้อะไรเลย
ตี ตี
เขาว่าอะไรนะ
พี่หมาเขาไปกดอย่างนี้ไง
กดอะไรอ่ะมึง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 อ่านอยู่แล้วมึงตั้งใจ
อ๋อ
โอ๊ยเดี๋ยวถ้าพี่มาเล่นตรงนี้เดี๋ยวพี่ก็รู้
โอ้ยเดี๋ยวกูทำให้ดู